ครบจะหมดครับผมเนี่ยโอ้โหน้องมนุษย์ป้าคออยู่หัวเราะเยาะครับผม น้องๆตอนนี้ผมอยู่ข้างหลังผึ้งนะครับมันมีทางช่องทางเข้านะครับผม น้องๆต้องจุดครบก่อนนะครับผม เนี่ยครับจุดเลยนะครับ ว่ายังไม่ต้องจุดนะหนู
รู้แล้ว
เนี่ยครับแล้วก็ตั้งลงนะครับผมทำให้เกิดควันนะครับ เห็นไหมฮะเกิดควันเยอะแล้วก็
เป่า
ลุยเลยนะครับผมยังไม่ได้ใส่โม่งนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเป่าครับผม
กลิ่นควันของใบนี้แทงจมูกมากอ่ะ
หนูควันมา
ขอจุดหน่อยนึงนะหนู
เนี่ยครับผมสังเกตนะครับ หัวน้ำก็โอเคอยู่นะครับหัวน้ำนะครับ ใหญ่ครับเพื่อนๆ
โอ้โหควัน
แก่แต่ยังไงก็ต้องตัดออกหมดนะครับผม
เขาจะ
ต้องตัดออกหมดจริงๆนะครับ อ้วนพอแล้วหนูไม่ต้องครับเอาพ่ออย่างเดียว เอา แต่น้องๆต้องสมควรที่จะสวมหน้ากากเนี่ยนะครับมันกันได้กัดมาอย่างเงี้ยนะครับ
เมื่อกี้โดนไปหลายแม่แล้วไม่ใช่เหรอ
ผมโดนไป2 ทีแล้วนะครับ
น้ำไม่เต็มเท่าไหร่ข้างล่างข้างบน
หนู โอ้ถังหนูไม่ได้เอามาเลยอ่ะ
มีดบางอยู่ไหน
สุดยอดครับผมหัวน้ำนะโอ้โห พอได้อยู่นะครับประมาณสัก2 ขวด <laughs> แต่ใหญ่นะครับผมเนี่ยปกติน้องๆนะครับ อันนี้ปล่อยไว้เลย เนี่ยตรงนี้ไม่ตัด ตัดแค่หัวน้ำกับเกสรออกไปตรงนี้ปล่อย
ข้างล่างตัดหน่อย
จนถึงแค่นี้นะครับอันนี้ไม่ต้องตัดอยู่ครับผม ส่วนอันนี้ถ้าจะตัดไม่ต้องไปตัดนี่นะครับ ไม่ต้องตัดนี่นะครับตัดนี่ คือมันได้กินแค่นี้เนี่ย ขาวๆเอาไปนะครับอันนี้ปล่อยไปพืชเลย เดือน5หลังสงกรานต์หรือวันที่20 25เนี่ยมาตีทิ้งน้ำจะบึกนะครับ คือมันอยู่อะนะครับผมประมาณนั้น แต่ถ้าเราตัดไปทั้งหมดมันก็จะไม่อยู่นะครับผม หน้านี้ช่วงนี้น้ำดีหน่อยนะครับ ไปขอตัดครับผม หายใจไม่ค่อยออกนะครับผม
ควันเยอะ
เยอะไป
เดี๋ยวไล่ฝั่งนี้ก่อน
ขอดึงหน้ากากนะครับผม ขอใส่หน้ากากประมาณนี้นะครับเพราะว่า <laughs> มีต่อยนะครับผมอยู่ครับผมแบบนั้นนะครับเอาหนู เอาวางนอกก่อนยัง เนี่ยวางตรงพื้นเนี่ยวางตรงพื้นเนี่ย
อ๋อพึ่งนะ
วางนี่ก็ได้เอ้ยไม่ต้องฮะนู่นวางนู่นเดี๋ยวหนูทำครบหล่นใส่
วางไหน
เนี่ยวางทั้งพื้นน่ะ จับไปแล้ววางงี้ ไม่เอา สมมุติว่ามีเกสรแต่นี้เกสรไม่ค่อยมีนะครับตัดเกสรออกก่อนน้องๆ เนี่ยครับเกสรนะครับ ถ้าน้องๆไม่ตัดแล้วตัดไปรวบหรือว่าไปคั้นเนี่ยมันจะขุ่นฟักจากน้ำผึ้งสวยอลามแบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นน้ำผึ้งขุ่นฟักนะครับผมดูไม่น่ากินนะครับแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ถ้ามันปนกับเกสรแต่คนซื้อเขาเนี่ยเวลาเขาซื้อเราไปแล้วเนี่ยเขาจะ โอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้มันขุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งน้องๆต้องตัดแยกใส่ถุงสะอาดนะครับแต่อันนี้ไม่มีนะครับผมหน้านี้เกสรส่วนมากจะน้อยมันจะลุยน้ำหวานก่อนผึ้งนะครับ
ที่หัวหนูตลอดเลย
ผมไม่ใช่ถอดหมวกโชว์แต่ผมหายใจไม่ออกเป็นคนอย่างนั้นนะครับผมบางคนบอกโอ้ยมันทำไมต้องถอดหมวกโชว์หน้าไม่ใช่นะครับผมคือมันหายใจไม่ค่อยออก แต่ถ้าผึ้งลุมจริงๆอ่ะผมไม่ดึงเลย นะครับเพราะดวงตาเราเป็นสิ่งสำคัญประมาณนั้นนะครับ
มันเบ้ที่หัวหนูอย่างเดียวเลยปะ
ไม่เข้าลูกไอ้โม่งอ่ะกันได้
ไม่เข้าแต่นอยคาเราออกไปดูเลย
ถุงสะอาดครับผมซื้อใหม่ๆเลยนะครับ วันนี้แต่จะติดขาประจำเลยนะครับผมเพราะว่า หลายท่านเหลือเกินที่สั่งผมไว้นะครับผม การตัดก็ไม่ยากนะครับตัดผึ้งเนี่ยนะฮะ โอ้โห นี่ครับ ใหญ่นะครับผม ขีดซ้ายยังสวยเลย อ้วน ใส่ถังไว้ก่อนลูกเดี๋ยวรั่ว 1 2 3ไปนะ
ปล่อย
ตัวนั้นเทิร์นเลยลูกค่อยๆเทิร์น อันนี้ของผมนะของเจ้ามิวนี่ควันดี <laughs> ของผมดับไปแล้ว แต่ถ้ามันไม่ต่อยเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปจุดนะครับผมพูดถึงนะอันนี้ขอหมดนะครับผม
พ่อขอมีดปาดไอ้หน่อยหนึ่งได้ปะมันยาวไปหน่อย
ได้ เดี๋ยวพ่อไปแต่งหนูไว้งั้นก่อนอะ
โหวางเลย
เอามา อย่าไปทำอย่างนั้นต้องเป่าลูกตัวมันจะตาย เนี่ย เห็นไหมฮะหยอดใหม่นะครับผมคือมันจะอยู่นะครับแต่มันต้องเอาออกนะครับผมเพราะมัน เก็บของไม่ได้นะครับ
เหลือมีเหลือมั้งไหม
เผื่อมาเกาะใหม่ให้เจ้าของเก็บไปก่อน เราจะได้มาอีกใช่ไหมมิว
อืม
ขูดไว้ พลาด แต่ถ้าเกาะอีกเขาก็ให้มาตีนะครับผมเขาไม่ห่วงนะฮะ มาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ต่อยมือช้าดิกนะครับผม งานจะจบ อันนี้ให้ปลาครับ
จริงงานจะจบอยู่แล้ว หน้าสองเน่เนี่ยตอนเนี้ย มันมีกลิ่นน้อยที่หน้าหนูมันก็ใส่อยู่เลยเนาะ
ยิ่งมีกลิ่นมันจะยิ่งลุมนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเวลามันลุมเยอะๆเนี่ยก็ต้องเอาควันเนี่ยจุดอย่างนั้นนะลูก แล้วก็เอาปลาถ้าตอมหัวเยอะยกควันมาที่หัว
ตอนหายใจไม่ออก
เห็นไหมที่หัวผมนะครับ เห็นไหม หนูเอาขวานเอาถังไปวางนู้น
ออกนอกเลยนะ
ออกไปวางรอตรงกล้อง ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะครับไปครับผม สวัสดีครับ
มันตา
ตอนนี้เราก็มาหนีผึ้งมาพักกันอยู่นะครับผมถ่อเรือไม่เป็นบนซ้ายหัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา <laughs> ผึ้งก็แตกมานะครับเพราะว่ายังดีที่มีครบ จะหมดครับผมเนี่ยโอ้โหน้องมนุษย์ป้าคออยู่หัวเราะเยาะครับผม เนี่ยเหลือแค่นี้นะครับพยายามเป่าควันบอกมิ้วเป่าควัน นะครับก็พายเรือไอ้ถ่อมาเนี่ยครับผมวนมาเรื่อยๆนะครับผึ้งอยู่นู่นนะทางนู้นนะครับผมอันนี้มาพักร่มกัน โอ้โหเดี๋ยวจะหาไอ้นี่ติดไปด้วย คือครบเนี่ยครับผมเพราะว่าถ้าเกิดมันมีผึ้งอีกหลังนึงมันได้กินเราเนี่ย มันสามารถโถมได้นะครับเมื่อกี้พายถ่ออ้อมที่เราตีมาอีกแตกเป็นอีกระลอกนึงครับผม ก็เลยให้มิวเนี่ยจุดครบให้ควันนะครับในเรือนะครับผมก็อันนึงที่เหลือเศษกันเนี่ยนะครับที่เหลือจากตี มันช่วยได้นะครับการ ที่เราจะออกมาจากผึ้งที่มันลุมทึงเนี่ยตีเสร็จแล้วนะครับผมเราต้องมีครบติดมาแล้วควันเนี่ยอย่าไปทิ้งนะครับผม ตอนนี้มันหนีไปไหนไม่ได้เพราะเป็นน้ำแล้วก็ไม่มีหญ้าแห้งนอกจากเราเรือเทียบนะครับถ้าโดนหนักๆผมก็หาเทียบเรือนะครับผมแล้วก็เอาใบตองแห้งเนี่ยรวมๆเยอะๆจุดนะครับมนุษย์ป่าเราเยอะ
ผมมายุ่งผมมันพังทั้งหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับก็อย่าลืมติดตาม เพจผมด้วยนะครับผมแล้วแต่ปูเพจนี้นะครับผม
ท้องร้องไง
เพจสำรองผมนะครับเผื่อเพจใหญ่มีปัญหานะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วกันนะครับผม
กินข้าวน้อยใช่ เพราะว่าพวกนี้ไม่จบ
ที่คอยติดตามผมชมคลิปผมนะครับสวัสดีครับ